คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับ BiggerBass Bonanza เนอะเรามาหาปลาสีทองกันดีกว่า ปลาตัวใหญ่ที่สุดนะท่านผู้ชมครับนะในหาดนี้เลยในเทศกาลนี้เลยเอาเป็นว่าวันนี้ต่อกันเลยแล้วกันนะสำหรับเมื่อวานที่เราเล่น Wild West Go ไปแต่ไม่แตกนะท่านผู้ชมครับนะ ของ BiggerBass Bonanza ก็ของค่าย Reel Kingdom นะท่านผู้ชมครับนะโอ้โห เป็นสับย่อยอยู่ในของตัว Pragmatic Play แล้วกันนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าสำหรับ BiggerBass Bonanza ลุยกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ขอปั่นธรรมดาแล้วกันนะ ดูกันหน่อยครับนะ เผื่อเข้านะ 25 เข้าหรือเปล่า มาไหม ไม่เข้านะแหม ลุ้นให้ดีใจนะท่านผู้ชมนะ สำหรับเกมนี้ก็ โอ้โห ล่าสุดไปดูอีกช่องหนึ่งมาเขาเกือบได้ที่จะได้ปลาสีทองนะท่านผู้ชมนะปลาตัวใหญ่จริงๆนะรายจ่ายก็หนักหน่วงพอสมควร ขอเข้าไปคูณ10ได้ไหมได้ scatter มาเป็นที่เรียบร้อยครับดูกันครับท่านผู้ชมครับนะปั่น500เฮ้ยปั่นประมาณ80เองนะ มามูลค่าคูณ 4,000 ครับ 4,000 เท่า ลุงครับรอลุงอย่างเดียวเลย รอลุงอย่างเดียวเลยลุงคูณ10ครับนะไม่รู้จะไปต่อได้หรือไม่252 บาทมาเป็นที่เรียบร้อยโอเค ได้มาแล้ว1ตัว ลุงไม่ต่อเว้ย 1,200 ว่าปลาตัวใหญ่อยู่ ไม่ต่อครับนะเหลือ5หมุนสุดท้ายแล้วลุงตั้ง3ตัวเนี่ย โอเคครับนะ แม่ใส่เสื้อฮาวายด้วยตกปลาแถวฮาวายแน่นอน ไหลไปครับลุง ไป ปลาทองจะออกหรือเปล่าแต่ไม่รู้ฮะตอนนี้ขอลุ้นลุง2คนก่อน ขออีก2สัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์ จะออกไหม ลุงออกไหมลุงไม่ออกด้วย โอ้โหไม้สุดท้ายครับ ไม้สุดท้ายมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆแต่ลุงไม่ออกครับนะ ได้คืนครับนะ478 บาทที่เราปั่นกันไปก็เหมือนเดิมครับไหลกันต่อเลยแล้วกัน ในเมื่อลุงไม่ให้เราเราก็ปั่นหาลุงต่อแล้ว โอ้โห เกือบ แต่เสียดายนะลีด3เมื่อกี้ถ้าเป็นแถวตรงนะท่านผู้ชมครับเนอะ5แถวตรงนะปลาได้รายจ่ายสูงแน่นอน ไม้ละ25 บาทปาไป500แล้วลุงแดกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอ้อุ๊ยเบ็ดตกปลามา big win ครับนะ378 บาท ไปครับ ไหลไปต่อเลย ไม่แน่ไม่นอนนะสำหรับเกมแนวนี้นะ โอ้โห รางวัลก้อนโตรางวัลก้อนใหญ่รอเราอยู่แล้ว ยังไงครับยังไงยังไงยังไงเล่าแล้วขออีกตัวได้ไหมโอ้โหไหลไปครับนะเสียดายแทนเลยเอาเป็นว่า scatter 3ตัวเรามาอีกรอบแล้วมา ลุงตกปลามา ขอปลาสีทองหน่อยครับนะ ไหลมา ไม้แรกมาครับนะโอ้ไม้แรกก็มาเลยแบบนี้ต้องบวก10คูณ2แล้วล่ะลุง เนาะ ลุงมาต่อเลย โอ้โหปลาอย่างเยอะเลยปลาชุมนะแต่ปลาไม่กินเบ็ดเสียดายว่ะ <laughs> ไหลมาครับลุง เย็ดแม่ลุงสงสัยตกเรือตายห่าไปแล้วมั้งนะ เฮ้ย โอ้โหเล็ก4หมุน3หมุนครับท่านผู้ชมครับและถ้าลุงไม่มาก็จบอ่ะ กูเพิ่งได้มาเท่านี้เอง300นิดๆโอ้โห ลุงโอเคครับ โอเค378ขาดลุงตัวเดียว big win มา ขอไม้นี้ไม้นี้มา ลุงครับโอเค nice nice ไปต่อได้ครับท่านผู้ชมครับเนาะ เฮ้ย คุณลุง โอเคมีโอกาสขึ้นคูณ3ครับท่านผู้ชมครับนะ 1,058 ไปแล้ว 1,058 ไปแล้วตอนนี้ ไหลไปลุง ไหลไป โอเคคูณ2มาโอ้โห50คูณ2 50ขาดลุงอีก2คนครับท่านผู้ชม ขาดลุงอีก2คนเท่านั้นครับ ปลา600จะรอดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหปลามา ลุ้นหน่อยได้ไหมได้อยู่ครับนะได้อยู่นะคูณ2ไป200 บาท เหลือลุง1คนเท่านั้น ลุง1คนเท่านั้น ขอมาหน่อยลุง วู้ฮู้ nice nice คูณ2ไป นั่นแหละครับโอ้โห แจ่มจรัสแจ่มแมวแม่ บอกแล้วนะหน้านี้มันหน้าร้อนนะลุง2หมุนเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ หมุนนี้ยังไง ลุงไม่ออกครับแต่ตอนนี้คูณ3มาแล้วนะ มาครับต่ออีก10หมุนตอนนี้30 ฟรีสปินไปแล้ว คุณลุงมาหน่อย คูณ3แล้วนะ โอ้โหไม่น่าครับนะไม่มีสิทธิ์รอดที่เราจะไปต่อคูณ10นะผมว่า7หมุนนี้กับลุง4คนนี้ถือว่ายากพอสมควรนะท่านผู้ชมครับนะ5ไม้สุดท้ายครับลุงจะแจกให้เราหรือเปล่า คูณ3มารอบนึงได้ไหมลุงโอ้โหเสียดายครับ โอ้โหจบแล้วครับท่านผู้ชมครับนะลุงไม่ออกเลยน่าจะฟิกแล้วล่ะ ลุงบอกพอเพียงเท่านี้แหละปลาเต็มคันเรือแล้วเต็มถังแล้วล่ะ ลุงเต็มถังแล้วล่ะไม้สุดท้ายหน่อยลุง โอ้โห ว่าลุงน่าจะพอแล้วล่ะนะเฮียตกปลาเยอะขนาดนี้ 4,044 บาทครับท่านผู้ชมครับเนอะ Bigger Bass Bonanza โอ้ nice เอาเป็นว่าสำหรับ Bigger Bass Bonanza ครับท่านผู้ชมครับนะเราได้กำไรมา 3,000 ครับนะ comeback อีกแล้วครับบิ๊กถึงแม้ตัวปลาสีทองจะไม่ออกแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ทุนคืนกลับคืนมานะท่านผู้ชมครับนะแล้วมาเจอกันเกมหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้เราลาจากกันเพียงเท่านี้แหละแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วเป็นกำลังใจให้ไซย่า พาบวก V2 กันด้วยครับผมนะแล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับนะบ๊ายบายครับผม <laughs>